ผมสรุปภาพรวมอย่างนี้แล้วกัน <coughs> ผมกำลังจะสรุปภาพที่จะบอกว่าปัญหาของฝุ่นเมืองที่เป็นของกทมนั้น มันมาจากสองปัจจัยที่มันเป็นปัจจัยที่มนุษย์สร้างขึ้นกับเรื่องของอุตุนิยมวิทยา ทำไมผมแยกสองอันนี้ออกจากกันครับ ผมบอกอย่างนี้ครับ ข้างบนเป็นอะไรที่มนุษย์ control ได้ เพราะมันมาจากมนุษย์ แต่ตัวข้างล่างมันเป็นอะไรที่มนุษย์ control มันไม่ได้ครับ มีแต่มนุษย์ไปเป็นตัวเร่งเขา ดังนั้นสองตัวนี้ในเชิงของวิทยาการการจัดการแล้ว มันใช้วิธีการจัดการที่แตกต่างกัน กฎระเบียบ และมาตรการต่างๆที่หน่วยงานของเรามีทำได้กับเฉพาะอันแรก แต่กฎระเบียบไปบังคับ ฝาชีได้ไหม ไปบังคับให้ลมมันพัดแรงได้ไหม ไม่มีทางครับ ดังนั้นสองอันนี้มันต้องแยกออกจากกัน แน่นอนครับ ไอ้แหล่งกำเนิดที่ว่าอาจารย์ทุกท่านพูดมาแล้วว่ามีอะไรบ้าง อุตุนิยมวิทยามันสำคัญยังไง ภาพนี้มันจะนำไปสู่เรื่องของการจัดการครับ กทมได้เสนอแผนปี 6 ในปีที่ผ่านมา ภาพของแผน แนวโน้มและ weighting ของมันเป็นภาพนี้ครับ กทมเน้นหนักในเรื่องของมาตรการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งการจราจร แต่ในขณะเดียวกันในเรื่องอื่นๆ กทมมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถ ไปทำอะไรได้ ดังนั้น Spider Web อันนี้มันทำให้เห็นว่าทิศทางแนวโน้มและแผนของกทมมีหน้าตาเป็นแบบไร สิ่งที่เรากำลังจะคุยกันต่อไปคือในอนาคตภาพของแผนปฏิบัติการของกทมมันจำเป็นจะต้องมี structure ของมัน แผนปฏิบัติการมันมีนโยบายที่เด่น นโยบายที่เด่นมันจะมีมาตรการที่มารองรับและมีกิจกรรม ไอ้ตัวนโยบายที่เด่นนั้นมันสอดคล้องกับแผนของกทมในลักษณะแบบนี้ครับ นโยบายที่เด่นของกทมเขามีนโยบายการจัดการที่ต้นตอเขาใช้คำนี้เลยเนาะการจัดการที่ต้นตอนั่นหมายความว่าไม่ว่าข้อมูลที่อาจารย์ <coughs> เอกบดินทร์นำเสนออาจารย์ สาวิตรีนำเสนอ เขามาใช้ในการวางแผนการจัดการเช่นเดียวกัน แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องของอุตุนิยมวิทยากทมไปแฝงอยู่ในเรื่องของการพยากรณ์และการใช้เรื่องของการแจ้งเตือน นะครับมาตรการทั้งหมดมีมาตรการทั้ง ระยะสั้นและระยะยาว ดังนั้นเมื่อเอาแผนของกทม มาผนวกหรือมาโอเวอร์เลย์บน ภาพปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหามันจะเห็นภาพนี้ครับ การ